เอาละครับผม สวัสดีครับผม ทุกช่วงเวลานะครับ กับ My Escape กับผมป้อมนะครับผม ก่อนจะมาพูดถึงเรื่องที่เราจะเข้ากันนะครับ เข้าถึงเนื้อหากันนะครับ ถึง NFT นะ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาพูดว่าถึงเรื่อง <laughs> Division Land คือผมก็บ่นไปงั้นแหละว่ามีบอทนะครับ จริงๆเราอาจจะมี อาจจะไม่ใช่บอทก็ได้ อาจจะเป็นเบื้องหลังของพนักงานนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ สำหรับอันนี้ผมเข้ามาดูใน Mystery Box เพื่อความชีช้ำกะหล่ำปีนะครับผม เวลานี้คนตั้งราคาก็ อัพราคาพอสมควรนะครับผม แล้วก็บิดราคานะ สำหรับการที่จะแข่งขันกันในอนาคตนะครับผม แล้วก็มีบางคนที่ตั้งราคาแบบ เผลอนะครับ ทีเผลอนะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผม ดูให้ดีนะ บี เอ็น บี นะ ผมก็พยายามส่องส่องดูอยู่นะครับผมว่าเผื่อมีใครตั้งราคาผิดบ้าง แต่ดูจากดูทรงแล้วเนี่ย ทุกคนต่างตั้งราคาได้โหดเหี้ยมอำมหิตกันมากนะครับผมแบบแต่ละกล่องที่ตั้งนะครับผม บี เอ็น บี กันหมดเลยนะครับผม ซึ่งมันไม่ มันไม่ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันกลายเป็นแบบ คือ ยี่สิบห้า มันมากกว่า ยี่สิบห้า เท่าไปแล้วอะแล้วมันก็ไม่ได้ปกตินะครับ ขนาดนั้นนะ อย่างกล่องนี้ บี ยู เอส ดี ก็น่าจะ เอ่อ พอ พอจะไหวอยู่นะครับผมสำหรับคนที่จะซื้อนะ แต่ราคา บี ยู เอส ดี ตอนนี้ ห้าพันห้าร้อย คูณกับ ผมตีแบบกลมๆนะ ให้ดูนะครับผม ไม่ใช่บวกสิครับ ห้าพันห้าร้อย U ยู เอส บี ยู เอส ดี นะ คูณ สามสิบ นะครับผม เท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ใช่ครับผม ตัวเลขนี้คือ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน จริงๆนะครับผม จากที่ เราดูกันไว้นะครับผม ตอนแรกอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ใช่ครับผม สองพันเจ็ดร้อย ครับ ผมอาจจะโลภไปนะครับ ที่กดสองกล่องแต่คงไม่ทันจริงๆนะ ก็นี่คือตัวอย่าง NFT อย่างหนึ่งนะครับผม ที่เป็น NFT Land นะ ซึ่งตัวอื่นราคาก็ไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับ ต้องเข้าใจนิดนึงก่อนนะ เพราะว่าอย่างเช่นอ่ะ ตัว Lazio ตัวนี้ ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ มันขึ้นอยู่กับว่า ตลาดนะครับผม แล้วก็ความชื่นชอบนะ ช่วงนี้ Metaverse เนี่ยกระแสค่อนข้างมาแรงนะครับ ผมก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องได้นะครับ แต่สำหรับผมผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้ใช่ว่าทุกตัวนะครับ ที่จะเจ๋งเป้งขนาดนั้นนี่อยู่แล้วนะครับผม อย่างไรที่สุดก็ต้องระมัดระวังนะครับผมในการซื้อขาย NFT นะ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะแบบเป็นไปตามความคาดหมายของคุณทุกคนนะครับผม เดี๋ยวกำลังรอเก็บ NFT สายบ้ากาม <laughs> มันมันก็ไม่ใช่สายบ้ากามหรอก เป็นสายที่ผมชอบนะครับผม คือ เซ็กซี่เซ็กซี่นะฮะ แล้วก็น่ารักน่ารักนะฮะ แต่พอดีว่าไอตัวที่เซ็กซี่เซ็กซี่กับน่ารักน่ารักเนี่ยมันไม่ตกมาถึงผมนะ ผมก็เลยต้องแบบเออค่อยๆดูไปว่าไหนที่ผมสามารถซื้อได้นะครับผม อันไหนที่ผมสามารถเก็บสะสมได้ผมจะพยายามเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ เพราะอย่างน้อยที่สุดว่า NFT เนี่ยในราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ย มันเป็นโคลินบิทก็จริงนะครับผมแต่อย่างน้อยสุดมันก็เป็นอะไรที่ สามารถที่จะ ซื้อเก็บซื้อหาไว้ได้นะครับ คือเราสามารถตั้งตั้งส่วนของราคาไว้ได้นะที่เป็น ส่วนของราคาที่เป็น เรากดฟิลเตอร์ได้นะครับผมถ้าคุณอยากจะกดฟิลเตอร์นะแล้วก็ไปกดที่ราคา fix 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 price นะครับผมราคาที่เป็นราคาที่ไม่ต้อง ไม่ต้องมาแข่งขันนะครับแล้วก็ไปกดที่อ่า price low นะเราก็จะเห็นว่าราคาเต็มๆของมันจะเป็นยังไงนะครับผมอย่างเงี้ยราคาเต็มๆมันคือเรากดซื้อได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยราคากดซื้อได้เลย ซึ่งผมก็ผมชอบนะแบบบางตัวที่ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ผมชอบก็จะเก็บซื้อไว้นะครับผมมันไม่ได้เสียหายอยู่แล้วสำหรับตัวผมผมรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรที่มันดูน่าสนใจก็เก็บซื้อไว้บ้างนะครับผม ส่วน NFT ของ Binance ผมยังไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่นะครับผมก็ดูๆกันไว้ก่อนนะอะไรที่น่าสนใจก็เก็บเก็บไล่ซื้อไล่ซื้อไล่หากันไปว่าว่ากันไป มีอะไรน่าสนใจหลายตัวอยู่นะครับผมถ้าลองดูนะอะไรที่เออ จริงจัง รอ เดี๋ยวนะ สามสิบเจ็ดอะไรวะสามสิบเจ็ดปีเหรอ อ๋อไม่ สามสิบเจ็ดวัน ซึ่งราคานี้เขาอาจจะตั้งเล่นๆก็ได้นะครับผมเราบอกไม่ได้ โอ้แต่คริปโตโอนี้นี่น่าสวยฮะชอบจัง อันนี้อาจจะตั้งแนวที่แบบว่า coming soon ที่จะเข้ามานะครับ คือบางครั้งเราไปดูในตัว coming soon มันก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้อะไรเข้ามาเท่าไหร่นะ ก็ต้องดูในส่วนที่มันเป็น list ที่เอ่อมันออกมาแล้วนะ coming soon อย่างเงี้ย ก็ดูค่อยๆไล่ดูกันนะครับผมเผื่อมีอะไรที่ถูกถูกใจนะสำหรับทุกคนนะครับผมก็ลองซื้อหากันมาได้นะ คือในตัว NFT เนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับผมแล้วก็หลากหลายราคานะไม่ใช่ว่า ดูแบบโอเคสวยซื้อมานะแล้วเก็บไว้แล้วก็กลายเป็นว่าเก็บไว้ลงไปในโรงของเรา <laughs> อย่างก็ไม่โอเคนะผมว่า แต่ก็แน่แน่นอนที่สุดครับผมมันก็อยู่ที่ความชอบของคนเรานะนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าไอ้น่าเก็บสะสมไว้นะผมก็เก็บสะสมไว้อะไรที่ผมไม่ได้ไม่ได้อยากเก็บสะสมไว้ก็มาเก็บสะสมนะครับ ครับผมก็ส่วนนี้ก็คร่าวๆนะผมบอกถึงราคา NFT ให้ฟังนะครับผมแล้วก็ส่วนหนึ่งที่สามารถเข้าตลาดได้นะครับผมลองเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับว่าวิธีการซื้อหาทำยังไงนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ